สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เรามาดูสูตร ทำปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ อันนี้สูตรทำขายนะ อันนี้ตัวใหญ่มากได้ปลามาโลนึงนะคะ แต่เราจะทำสองชั้นนะคะทีนี้วิธีการสองชั้นทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อนะคะ นะคะ เวลาทำเนี่ยเห็นไหมฮะ เกล็ดเขาก็จะพองนะฮะมันวาวเลยนะคะ สูตรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าทำยังไงทำขายทำยังไงเนื้อปลาถึงไม่เละ เอ่อตัวปลาถึงไม่ ไม่แบนนะคะ คือไม่ซ้อนกันจนแบนแบบไม่น่ากินนะคะ คือตัวบนก็จะไม่แบนใช่ไหมพอตัวล่างเขาจะแบนเงี้ยเนี่ยทีนี้เราก็จะมีเทคนิคและวิธีการนะคะ สำหรับ คลิปนี้ ก็ดูนะคะ
ไม่ไม่อะไร ไม่อย่าถีบจะถีบจะตี
สวัสดีค่ะ
โง่ทำไมโง่